ทำงานกลางแดดดูแบบ
ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของรั้วค่ะ สาเหตุที่ต้องทำเพราะว่ามันเริ่มผุแล้ว น้องหมาเนี่ยที่อยู่นอกบ้านเนี่ย ทั้งในบ้านเราเองแล้วก็นอกบ้านเนี่ย ไม่รู้เป็นไรค่ะ เอะอะนางก็ชอบมาเยี่ยวตรงนี้ มันเลยทำให้เกิดการผุ สรุปเราก็เลยต้องเปลี่ยนรางข้างล่างทั้งหมด เพราะมันผุหมดแล้ว เรากลัวล้มทับใส่ตัวเองนะคะ แต่เราต้องตัดเหล็กออกประมาณ 10 เซนค่ะ แล้วก็เอาแผ่นอะคริลิกแปะ คราวนี้ก็ป้องกันการที่น้องหมามาเยี่ยวแล้วไม่เกิดสนิมได้ค่ะ ในราคา 20,000 บาทค่ะ ปูกระเบื้องในตู้อาบน้ำใหม่นะคะ เพราะว่าของเก่าที่ปูไว้เนี่ย การลาดเอียงของพื้นมันไม่ดี มันเป็นแอ่งตรงมุมค่ะ ก็เลยให้ช่างวุฒิมาดูตรงนี้ให้ เสร็จแล้วเนี่ย ก็เลยเลือกลายใหม่ เป็นลายกราฟิกเทา แล้วก็ตัดสลับเทาเข้มเทาอ่อน สวยดีค่ะ เป็นลายแบบ ดูแล้วชอบอะค่ะ ที่สำคัญนะคะ เราก็ได้แก้ setting ตรงกระจกด้วย เพราะมันใช้มานานแล้ว มันก็เกิดการแบบว่ามีการเสียหายบิดงอเล็กน้อย ก็เลยต้องไปหาตัวมาเปลี่ยนใหม่ ราคารวมค่าแรงและอุปกรณ์นะคะ 9,000 บาทค่ะ เมื่อมีโครงการหมู่บ้านมาสร้างอยู่ข้างๆนะคะ ปัญหารอยร้าวต่างๆที่เกิดขึ้นก็จะตามมาดูสิคะ ต้องระวังนะคะ อันนี้เตือนเลยค่ะ ถ้าจะรีบเคลมต้องเคลมก่อนนะคะ ถ้าตอนนี้เราชะล่าใจไป พอเรามาเคลมทีหลังเขาก็แจ้งว่าถ้าเขาเข้ามาตรวจเขาจะยึดว่าเป็นรอยเก่า อันนี้คือบริเวณชั้นหนึ่งนะคะ ที่เรารีโนเวทเรียบร้อยแล้ว อันนี้ทุนส่วนตัวนะคะ อันนี้เงินตัวเองทั้งหมด อันนี้คือฉาบโปเรียบร้อย ทาสีเรียบร้อยชั้นหนึ่งทาไปแล้ว ก็น่าจะ 30,000 บาทแล้วค่ะ เป็นไงคะคุณแม่ผลกระทบจากหมู่บ้านที่ทำให้เราเกิดความเดือดร้อนในครั้งนี้เราต้องเสียเงินเยอะมาก
แน่นอนแน่นอนค่ะ แน่นอนค่ะบ้านเป็นแผนที่เลยน่ะ บ้านเป็นแผนที่ประเทศไทยเลยจำเลยนะ ใครจะไป
เนี่ยเราอัดคลิปไว้อยู่นะแม่ระบายออกมาเลย
อืม
เราอยู่ด้วยความอดทนมาตลอดแล้วก็เกรงใจมาตลอดนะแล้วดูซิ
ใครอ่ะ
เนี่ยจำไว้เลยนะคะถ้าหมู่บ้านมาสร้างข้างๆนะคะคุณรีบไปเคลมก่อนเลยอย่าให้เหมือนดิฉันดิฉันหมด ไปเป็นแสนละค่ะในการรีโนเวทบ้าน
200,000 200,000ไม่ได้เป็นแสน
แล้วบ้านคนงานอยู่ติดกับดิฉันนี่นะคะ ก็สร้างมลภาวะทาง เดี๋ยวอันนี้ชี้แจงประเด็นก่อนนะคะตอนนี้เดี๋ยวให้ดูบริเวณบ้านไปด้วยมันก็จะมีรอยแตกไปด้วยนะคะระหว่างรอยเนี่ยค่ะ แตกอย่างนี้เลยค่ะ ส่วนประเด็นที่บอกว่าเรื่องเสียงดังนี้ไม่ได้เกี่ยวกับ เครนที่ตอกเสาเข็มนะคะอันนี้เข้าใจได้ค่ะ เรื่องของเสาเข็มเนี่ยเรามีผลกระทบแค่ว่ารอยร้าว แล้วเวลาก่อสร้างเนี่ยเกิดฝุ่นซึ่งเขาไม่มีสแลนให้เรานี่นะคะแต่ว่าสแลนวันนี้คุยแล้วว่าเดี๋ยวอีก1สัปดาห์เขาจะมาจัดการให้แต่ปัญหาที่เกิดเรื่องของมลพิษทางเสียงเนี่ยเป็นเรื่องของแคมป์คนงานที่อยู่ใกล้เราค่ะ ซึ่งเขาจะมีปาร์ตี้กันตลอดตั้งแต่เขามาอยู่ก็มาทำจะปีแล้วค่ะก็นอนฟังอย่างเงี้ยเป็นปีแล้วค่ะ ถามว่าเสียงดังไหมก็ดังอะค่ะ ดังมาก แต่ก็แจ้งเขาไปแล้ววันนี้ก็รู้สึกดีขึ้นนะคะเขาก็ไปเตือนเสียงไม่มีแล้วค่ะ ก็สำหรับตอนนี้ ถามว่าทำไมซีเรียสเพราะว่าแม่ดิฉันเนี่ย มีหลายโรคค่ะ เป็นทั้ง ได้รับการเคมีบำบัดหายแล้วก็ยังต้อง follow up เรื่องของมะเร็งต่อ และไหนจะเป็นเรื่องของหัวใจโตหัวใจการบีบตัวก็แค่ 30% เพราะฉะนั้นเขาไม่แนะนำให้ตื่นเต้นและตกใจมาก นะคะและแกก็เปลี่ยนเครื่องกระตุ้นหัวใจเรียบร้อยแล้ว แล้วไหนจะผ่าตาอีก2ข้างคือคนแก่ที่มีโรคเยอะอะค่ะเราก็อยากให้เขานอนสบายๆและเสียงเนี่ยมันก็ดังตลอด นี่คือบ้านนะคะกำลังทำอยู่ที่ข้างในเดี๋ยวทำเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะออกมาทำข้างนอกต่อนะคะ ถ้ายังไงอันนี้เดี๋ยวทำความเข้าใจนะคะว่าอาจจะสื่อสารแล้วไม่ชัดเจนว่าเรื่องเสียงดังไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเครนที่ตอกเสาเข็มเลยค่ะ เป็นเรื่องของแคมป์คนงานที่สร้างเสียง รบกวนยามวิกาลด้วยใช้คำว่ายามวิกาลนะคะงั้นชัดเจนนะคะ ย้ายห้องละค่ะ ทำการเก็บสเต็ปข้างบนข้างล่าง
เนี่ยเดี๋ยวขยับ ขยับ
เดี๋ยวเราจะเก็บสีห้องใหม่นะคะ เพิ่งมาเช็ครายละเอียดบ้านอีกทีนึงก็ด้วยความที่ว่าพอมีช่างเข้ามาดูเขาก็ทักว่าทำไมบ้านร้าวหนักมากเราก็ไม่ได้เอะใจอะไรแต่เราก็ยังชะล่าใจอยู่เราก็เลยบอกไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวรอให้มันร้าวสุดๆทีเดียวแล้วเดี๋ยวค่อยไปคุยกับทางโครงการหมู่บ้านในที่สุดแล้วสิ่งที่เราพลาดก็คือว่าเขาจะนับรวมตั้งแต่ตอนที่เขาเข้ามาเช็คหน้างานค่ะเพราะฉะนั้นคุณต้องตรวจเช็คบ้านคุณก่อนนะคะก่อนที่คุณจะให้เขามา defect บ้านคุณเนี่ยคุณต้องสังเกตเลยว่าบ้านคุณเริ่มมีรอยร้าวหรือยังถ้าเริ่มมีตรงไหนเขาจะมาเก็บภาพแล้วเขาจะนับจากรอยร้าวจุดแรกที่เขาเห็นในการที่เขาเข้ามา defect เนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยเขาถึงจะเคลมให้เราได้ค่ะอันนี้ก็คือเป็นความรู้ใหม่สำหรับตัวเองเหมือนกันคือถามว่าหงุดหงิดไหมโมโหไหมโมโหค่ะดูสิคะเนี่ย ลายเป็นตุ๊กแกเลย ซึ่งเราอยู่เองเนี่ยเราไม่ได้สังเกตไงคะว่ามันเยอะขนาดนี้เรามารู้สึกอีกทีก็คือมันร้าวทุกจุดร้าวทุกที่เราก็เลยมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่ละมันน่าจะเกิดจากหมู่บ้านด้วยส่วนหนึ่งแต่ก็ยอมรับว่าบ้านเราเก่าอะค่ะรอยร้าวเก่าเราก็มีเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เลยทำให้เรารู้ว่าครั้งหน้าถ้าจะทำอะไรแบบนี้นะคะ สิ่งที่ทำได้คือการเก็บหลักฐานสำคัญที่สุดค่ะฉาบโป๊ภายในเสร็จนะคะเดี๋ยวเราต้องไปทำข้างนอกอีกค่ะข้างนอกก็อาการหนักไม่แพ้ข้างในค่ะแล้วหลายจุดหลายที่ เดี๋ยวดูนะคะเราจะมีคลิปให้ดูด้วยพอเราไปเช็คแล้วยิ่งตกใจหนักกว่าเดิมอีก เนี่ยค่ะดูสิคะทำมาเป็นเดือนละค่ะสำหรับบ้านหลังนี้จากจุดเริ่มต้นเล็กๆกับการแค่อยากทาสีปรับปรุงนิดหน่อยตรงข้างล่างเนี่ยค่ะแต่ก็โชคดีที่ช่างเขาเข้ามาได้ดูทันไม่อย่างนั้นเราคง เลยเถิดไปกว่านี้ค่ะเพราะว่าคนอยู่บ้านก็ไม่ได้สังเกตอะไรเยอะจริงๆค่ะ น้องๆทีมงานที่เป็นช่างมาช่วยเนี่ยนะคะน่ารักมากเลยขยันทุกคนเลยค่ะทีมช่างวุฒินิสัยดีหมดเลยช่วยเก็บช่วยอะไรเต็มที่เหมือนกันแต่บางครั้งเนี่ยเราก็ต้องคอยดูแลคอยจี้เขานะคะเพราะอย่างบางจุดที่เราอยากให้เน้นไหนเป็นพิเศษเนี่ยเราต้องบอกเขาค่ะแต่น้องเขาน่ารักค่ะทีมช่างวุฒิเขาน่ารักจริงๆแล้วบอกจุดไหนเขาก็รีบแก้ให้เลยทำให้เลยเพราะฉะนั้นนะคะเลือกดีๆนะคะการเลือกช่างเนี่ยสำคัญมากสำหรับตัวดิฉันเองเนี่ยดิฉันพอใจกับทีมช่างวุฒิมากคือตามงานก็ดีในเรื่องของการเก็บงานก็คือเราบอกเนี่ยก็เคลียร์ให้ที่สำคัญเขาไม่ทิ้งงานค่ะเพราะว่าอยู่ใกล้บ้านดิฉันถ้าทิ้งเหรอคะเดี๋ยวแม่ดิฉันจะไปตามช็อตถึงบ้านเขาเลยค่ะ สวยๆจัง
โอเค
มันปูง่ายเขาว่าไงฮะ
ปูง่ายแบบ
ปูยังไงก็สวยอ่ะ
มาทำแบบทำเหมือนง่ายๆอ่ะเสร็จไงมันก็เลยแบบไม่มีคุณภาพ
ขีดไปลูกนั่นแหละดีมาก คือบ้านตอนนี้ฝุ่นเยอะมากค่ะ แล้วก็ต้องนอนกันแบบโอ๊ยทำเสร็จแล้วก็ถูเขากวาดก็ถูเราก็ต้องมาเก็บถูอีกรอบนึง คือมันแบบโอ๊ยวุ่นวายไปหมด
กุญแจข้างล่าง
นี่มันเป็น
สีค่ะ
กระดาษแล้วไงนี่
อ๋อนี่
เห็นไหม
เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนใหม่นะ
ทาเสร็จแล้ว
เพราะมันเป็นกระดาษ
ยุ่ยๆอ่ะ
ในที่สุดมันก็ไม่จบ
เออ
ทาเสร็จแล้วใช่ไหม
มันก็ต้องเปลี่ยนบัวต่อ
เออ
อย่าลืมล้างตรงนะ
เปลี่ยนเลยค่ะ เปลี่ยนเอาแบบที่ข้างล่างก็ดีนะดูถ้าจะทนใช่
ครับครับ
แถวนี้มันมีไหม
ไหมคะแบบนั้นอ่ะ
ทนครับตัวนั้น
ไอ้นั่นมันมีไหม
ทุกวันนี้ทน
สีเอาสีอ่อนดีกว่าเนาะ สีนี้ดูมืดน่ะ
สีอ่ะมันตกมีไหม
บัวเหรอ
ไม่ใช่ไหมฮะ ไม่หมายถึงสีที่ทา
ต้องจะเอามาทาไหนเราเปลี่ยนบัวแล้ว
มีใช้ได้แล้วไหมสีอ่ะ
เอาเปลี่ยนบัวไม่ต้องทาแล้วใช่ไหมฮะ เออดี ตาย หนูยังงงอยู่ ก็ไม่ต้องซื้อสีแล้วเนาะ
เออก็ไม่ต้องซื้อแล้ว
ตรงนี้อ่ะตรงนี้แต้มให้ใหม่นะนั่นน่ะ
เดี๋ยวเขาเก็บให้
อ๋อ
ครับ
นี่นะคะ สรุปเราก็เปลี่ยนบัวเพิ่มค่ะ ยังไม่รู้ว่าโดนชะตาหัวเท่าไหร่ บัว อ๋อ แต่บัวมันเป็นสีของมันอยู่แล้วใช่ไหมคะช่างวุฒิ
ครับ ครับ
โอเค จบ มันก็จบเลย ก็เป็นบัวสีไม้อย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
มาเลยค่ะ ได้เปลี่ยนบัวใหม่อีกแล้ว ตายแล้ว เสียตังค์อีกแล้ว ฉัน
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
ร้องไห้
มันบอกคุณแจ๊คต้องสวยนะคะ
นี่ค่ะ ทาสีแล้ว ลายเป็นตุ๊กแกเลย สวยแล้วเนาะพี่เนาะ
ใช่นี่แค่ลงน้ำยาค่ะคุณแจ๊ค เท่าไหร่เมื่อห้องเมื่อกี้เท่าไหร่ 19
ตอนนี้ก็เก็บสีทั้งบ้านหมดเรียบร้อยนะคะ ฉาบโป๊เรียบร้อยแล้ว ทาสีพื้น ทาสีจริงไปแล้วค่ะ สีบนบ้านจะเป็นสีสว่างกว่าข้างล่างนะคะ จะออกขาวสว่าง แต่ชั้นล่างจะออกเป็นสีขาวออกเหลืองนวลๆค่ะ ก็เป็นแบบทูโทนไล่เฉดกันเบาๆค่ะ ช่างติดบัวก็มาเริ่มงานแล้วนะคะรื้อของเก่าออกทั้งหมดค่ะก็คุยกับช่างวุฒิแล้วช่างวุฒิบอกว่าของเก่าที่เขาติดให้เนี่ยมันเป็นเหมือนกระดาษอัดค่ะมันก็เลยไม่ค่อยคงทนแล้วก็บางทีโดนน้ำโดนอะไรมันก็เปื่อยก็ยุ่ยเนี่ยนะคะไม่เป็นไรค่ะอันนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์เหมือนกันบางอย่างเนี่ยเราไม่รู้ไงคะเขาติดอะไรให้เราแล้วก็คอนแทคบางทีเนี่ยมันเยอะมากเราก็เลยไม่ได้สังเกตอันนี้เราก็ไม่ว่าหรอกค่ะถือว่าเป็นบทเรียนและประสบการณ์อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าสมัยก่อนเราก็คิดว่าบัวมันมีแต่ไม้อันนี้ก็ถือว่าเปิดโลกทัศน์นะคะว่ามันมีอย่างอื่นด้วยวัสดุที่ใช้มันมีหลากหลายแบบตรวจเช็คกันดีๆด้วยนะคะ ค่าใช้จ่ายครั้งนี้ในการติดบัวชั้นบนทั้งหมดนะคะ 22,000 บาทค่ะ
ยิ้มไว้หล่อๆเร็วเดี๋ยวพี่จะไปลงคลิปใน YouTube พี่ เออ นั่นแหละ
อันนี้ก็เป็นส่วนของการเก็บงานนะคะตามขอบตามต่างๆเก็บสีทั้งหมดแล้วค่ะ ส่วนช่างวุฒินี่นะคะก็มาไล่เช็ดทำความสะอาดค่ะไม่ว่าจะเป็นราวผ้าม่านหรือตามขอบตามอะไรเช็คงานอีกรอบด้วยตัวเองค่ะส่วนแม่ดิฉันนี่ค่ะกำลังจัดเตรียมแล้วค่ะเอาวางอุปกรณ์ของที่เยอะมากห้องนี้ตอนแรกจะเป็นห้องนอนไปไปมาๆกลายเป็นห้องเก็บของไปแล้วค่ะ
โอ๊ยเขาหาแห้งยังฤาษีโทษนะช่าง
แห้งแล้วแห้งแล้วแห้งแล้วครับ อะไรจะลงเลย
เดินเลยหนู เอากองไว้ในห้องก่อนค่ะเดี๋ยวเคลียร์เองค่ะ เอาของมากองไว้ในห้องนั้นก่อนค่ะ นี่เก็บงานแล้วใช่ไหมคุณน้อง อ๋อ ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ นะแทรก ทำให้เจ้สวยๆนะให้บ้านพี่สวยๆนะคุณพี่จะไม่ลืมพระคุณคุณน้องเลย ดูสิ จะได้อยู่ น้องสาวพี่กลับมาก็จะได้ชื่นใจเธอมีบุญนะเนี่ยจะทำบุญให้กับ คนแก่เนี่ยคนแก่เขามีชีวิตชีวามากเลยทำให้บ้านเขาสวยขึ้น ไหนเมื่อกี้บอกน้องผู้ชายเธอดังแล้วเหรอเห็นเขาบอกไปดังที่กัมพูชาเหรอ ยังไงเธอเป็นเซเลบแล้วใช่ไหมตอนนี้เธอเป็นดาราที่กัมพูชาไปแล้วใช่ไหมจ๊ะ ยิ้มอมยิ้มใหญ่เลยดูสิ
แล้วก็เพิ่มพิเศษนะคะ เพราะว่าคิ้วของเก่าที่ตรงบันไดแล้วก็ตรงขอบบานประตูบ้านตรงธรณีทั้งหมดเนี่ยปลวกเริ่มกินแล้ว ก็เรียกช่างมาดูแลอีกรอบหนึ่งเป็นทีมช่างกลมนะคะ ในราคา 6,000 บาทค่ะ ราคาที่ช่างวุฒิประเมินไว้นะคะ ทั้งนอกทั้งใน 95,000 แต่ส่วนเนี้ยช่างวุฒิให้มาจำไป 40,000 บาทก่อนค่ะ และเดี๋ยวพอเสร็จส่วนงานภายนอกแล้วเราก็จะจำส่วนที่เหลืออีก 55,000 บาทค่ะ ค่าใช้จ่ายรวมตอนนี้ใช้ไปทั้งสิ้น 97,000 บาทค่ะ